วางองค์
ลืม
วางองค์
ยังลืมอีกอย่าง
ปางองค์ พระมุนี เออ ฤาษี นิ่ง ดังมอนพิงผาดไว้ ในไพรสัน
ครูแจ้ง บทว่ายังไงนะฮะ
ดังหมอนพิงพาดไว้ในไพรสันครับ
ดังขอนล่ะ
ครับ
เห็นผมเป็นหัวตอละ
เห็นท่านนั่ง
เอา
นางรักษา อารมณ์ พรหมจรรย์ ใครจับสัน ก็ไม่เสียว
อ๋อเห็น ฤาษีเป็นเซียมซีแล้วจับสั่นได้อ่ะ
ก็ในบทว่าไงนะครับ
เอาเชิญนะ
นางรักษา อารมณ์ พรหมจรรย์ ใครจับสัน ก็ไม่เสียว ไม่เลี้ยวดู วันที่10คิดใคร จะไปจาก ก็รู้ว่า จะยาก ลำบากอยู่ แต่เป็นกรรมทำไว้ ใครจะรู้ จึงเจ้าครู นิ่งอัน วันอาวรณ์
กลับเหรอลบสิทธิ์รัก มีอะไรหรือพระจันทโครพ ว่าไปเถอะ
SHIVANAT กราบบาทเอ้ยพระดาบท แล้วกล่าวพจน์ ทูลไข ไทยทอน หลานจะลาอัยกา คืนนคร สนองคุณ บิดร และมารดาด้วยปานนี้ สององค์ เอ้ยพระทรงศักดิ์ ไม่เห็นพัก ข้าน้อย จะคอยหา ขอลาไกลไปสักพัก จักกลับมา สนองคุณอัยกา ดังใจ ปอง
อืม เมื่อพระจันทโครพจะกลับบ้านกลับเมือง ตาก็พิจารณาโดยถ้วนถี่แล้ว วิชาสารพัดที่มาเรียนอยู่ ทั้งพระขันและธนูก็ได้สิ้น เอาเถอะ เมื่อจะกลับไปบุรินทร์จริงๆแล้ว ตาก็อยากจะกล่าวคำให้มันทันสมัย ว่า อนุญาต
กราบขอบพระคุณหลวงตาครับ
แต่
มีอะไรเหรอครับหลวงตา
น่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ตาจะให้แก่เจ้า โอ้โห ย่ามกูยังลกขนาดนี้ กุฏิกูจะขนาดไหนวะเนี่ย คือ
นี่เหรอครับที่หลวงตาจะให้
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันอยู่ในเนี่ยอ้าวนี่ พระอบทอง <coughs> พระอบทอง ข้างในนี้ มีสิ่งซึ่งพระจันทโครพจะต้องจดจำไปจนวันตาย โคด
จึงจะ ลึกชื่อใส ที่ในฟ้า ชื่อโม ราชมสี
ยัง
ไม่มี
โมลา โมลา โมลาสะกดยังไง โมลาสะกดยังไง โมลาโมรา ฮะ โมราสะกดยังไง ฮะโมราสะกดยังไง พวกไอ้อ้วนเนี่ยว่ะ เอาละ
จึงจะลึกชื่อใส ที่ในฟ้า ชื่อโม ราชมสี ไม่มี แล้วแย้มออดโปรดยืนพระอบทองนี่แหละของตายเอาไป เมื่อเดินทางกลางป่า เจ้าอย่าเปิดรับไปเถิดให้ระเบิดเชล ถึงจะนกชนนีบุรีเมื องได้ครองเมืองเป็นมหาวราชัย
เอาไปอย่าลืมนะ ถึงบ้านถึงเมืองแล้วจึงค่อยเปิด
ครานั้น พระจันทโครพ รับพระอบ ให้กา
อย่าลืมคำที่ตาสั่งนะ
น้ำตาไหล